เจ้าแม่เขาย้อยคือใคร ผ่านไปผ่านมาขับรถขึ้นจาก ภาคใต้ ไปกรุงเทพ ทางถนนเพชรเกษม บริเวณ หมู่ที่ห้า ตำบลเขาย้อย อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งเป็นทางโค้งพอดีนะ หลายหลายคนก็ขับผ่านไปผ่านมาไม่ได้สนใจ วันนี้ลุงพอไม่ผ่านแล้วนะครับ พาพวกเราเข้าไป ดูว่า ศาลเจ้าแม่เขาย้อยที่ตั้งอยู่ทางโค้ง ติดกับภูเขาย้อยเนี่ย คือใคร ศักดิ์สิทธิ์ยังไง คนผ่านไปผ่านมาบนถนนเพชรเกษมไม่ว่าจะขึ้นกรุงเทพหรือล่องใต้ต้องบีบแตรปีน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  ดังสนั่นหวั่นไหวแล้วเป็นทางโค้งด้วย ไป ไปดูกันนะครับ ก็ขับปาเจโร่สปอร์ตตอนขาลงมาจากกรุงเทพ กับป้าพอยุพิน จากกรุงเทพลงมาซ้ายมือ แวะเข้าไปนะครับเป็นทางแวะทางโค้งที่ผ่านจากปั๊ม กราหอยนะปั๊มเชล ก็ขับรถแวะเข้าจอดนิดหนึ่งนะครับ ก็ให้ป่ามันร้อนอากาศร้อนช่วงนี้เมษาสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยมันอากาศร้อนมากนะครับช่วงนี้ ก็เลยป้าพอยุพินก็ตากแอร์อยู่ในรถลุงพอก็เดินเลียบเขาย้อยนี่แหละนะครับ ซึ่งเป็นภูเขาธรรมชาติ นะที่อยู่ริมถนนเพชรเกษม ขา ล่องใต้นะถนนถนนหมายเลขสี่นะครับล่องใต้ ซึ่งก็เป็นถนนสายหลักนะครับทางหลวงแผ่นดินสายหลัก ก็เดินมาเรื่อยๆนะครับรอบ จอดรถแล้วก็เลียบ เขาย้อยซึ่งเขาก็ได้ปลูกต้นไม้ปลูกไม้ ดอกไม้ประดับมากมายนะครับสวยงามทั้งภูเขาเลยนะดูแล้วก็แค่ดูภูเขาก็สวยแล้วนะครับ ก็ จะไปกราบนะไปขอพร เจ้าแม่เขาย้อยสักหน่อยนะครับ ก็เดินก็พาพวกเรานะถ่ายวิวทิวทัศน์ถ่าย ภูมิทัศน์ บริเวณรอบๆให้พวกเราดูก่อนนี่ก็คือถนน เพชรเกษมนะ ขาล่องใต้นะครับอยู่ที่เพชรบุรี นะครับ อำเภอเขาย้อยนะตำบลเขาย้อยด้วยนะครับแล้วก็หมู่ที่ห้านะแล้วก็ตรงนี้ก็คือภูเขาย้อย ไม่ว่าพูดล่ามตามเพลงนะไม่พูดพล่ามตามเพลงเลยเห็น ศาลข้างถนนริมถนนดูอาคารสิ่งก่อสร้างก็สวยงามเคร่งขรึม เดินเลยนะครับเดินขึ้นมานะเดินขึ้นมาที่ศาลซึ่ง ว่ากันว่า สร้างตอนไหนนะศาลศาลเจ้าแม่เขาย้อยในสร้างตอนไหนเนี่ยไม่ปรากฏ นะครับแต่มีการเรื่องเล่า สืบทอดกันมา ไม่น้อยกว่า หกเจ็ดสิบ ปีแล้วนะครับ ซึ่งจะเมื่อก่อนจะเห็นเป็นศาล นะศาลเพียงตาหรือว่าศาลขนาดเล็กนะครับ ศาลขนาดเล็ก ทีนี้ ว่ากันว่า สมาชิกในชุมชนที่อยู่แถบนี้นะครับ นอนกลางคืนนะมีอันไม่เป็นว่าได้ฝันหรือว่านิมิตนะฝันนิมิตเห็น ว่ามีผู้หญิงเนี่ย ท่านหนึ่งนะเป็นผู้หญิงที่ แต่งตัวแบบโบราณโบราณนะเป็นผู้หญิงโบราณ คอยคุ้มครองดูแลภูเขาและก็สมาชิกและสรรพสัตว์ทั้งหลายที่อยู่บริเวณนี้นะครับภูเขาย้อยเนี่ยที่เขาเรียกว่าเขาย้อยเนี่ยนะ ก็เรียกสั้นๆว่าเขาย้อยเนี่ยนะครับก็คือภูเขาย้อยเนี่ย ก็ในนิมิตก็คนคนขวัญเนี่ยเข้าใจว่านี่น่าจะเป็น เจ้าแม่ นะครับเจ้าแม่ เขาย้อย นะหรือเจ้าแม่ที่คอยคุ้มครองเป็นเทพเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับ ที่คอยปกปักรักษาทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งมีชีวิตสรรพสัตว์สัตว์ทั้งหลายที่อยู่บริเวณนี้ นะ ก็เข้าใจว่าเป็นเจ้าแม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เลย จัดตั้งศาลขึ้นมานะจัดตั้งศาลเล็กๆขึ้นมาเพื่อจะได้ เพื่อจะได้ อัญเชิญดวงวิญญาณดวงจิตดวงวิญญาณเนี่ยของท่านเนี่ย ให้ให้สถิตอยู่ที่นี่เพื่อจะได้คุ้มครองคน ที่สัญจรผ่านไปมาและคุ้มครองคนที่แถบนี้แล้วก็คนที่ไปขอพรนะครับ ว่ากันว่าสมัยก่อนเนี่ยเป็นเป็นรถสวนเลนเนี่ยนะทางเนี่ยเป็นเป็นทางสวนเลนไม่ได้เหมือนสมัยนี้ เวลารถเสียนะครับ รถเสียอยู่บริเวณนี้เนี่ย ซ่อมเท่าไหร่ติดเครื่องเท่าไหร่ก็ไม่ติด แต่พอไปขอพรจากเจ้าแม่ที่ศาลนะนะออกชื่อออกอะไรเนี่ยรถวิ่งได้ทันทีวิ่งปลอทันที ความศักดิ์สิทธิ์นี้ก็ได้เล่าลือกันต่อไปต่อไปเนี่ย นะครับ ต่อมาก็คนก็มาขอพรกันเยอะแยะไปหมดนะประสบผลสำเร็จบ้าง ไม่สำเร็จบ้าง นะก็แล้วแต่ศรัทธาของแต่ละคน นะ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยเป็นเป็นทางโค้งนะครับมีอุบัติเหตุบ่อยครั้งเลยนะครับจึงได้ยั่ง ศาลเนี่ย ก็ได้ คุ้มครองนะก็ว่าศาลเจ้าแม่เนี่ยได้คุ้มครอง ถ้าเคยผ่านไปผ่านมารถผ่านไปผ่านมานี่ถ้าทักทายท่านคารวะท่านโดยการบีบแตรหรือยกมือไหว้หรือลงคารวะท่านเนี่ย นะครับ ก็จะปลอดภัยนะปลอดภัย ซึ่งต่อมาก็ได้รับความนิยมได้รับความเคารพศรัทธาของของคนที่ผ่านไปผ่านมาและคนแถบนี้เยอะนะครับ ก็ประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เนี่ยเขาก็ได้ ก่อตั้งศาลขึ้นมา และอัญเชิญรูปปั้นของเจ้าแม่ไปประดิษฐ์ ประดิษฐานที่ศาลาบนศาลเนี่ยนะครับ บนศาลเนี่ย นะก็มีรูปปั้นเจ้าแม่ซึ่งลุงผอก็ได้ถ่ายให้เราเห็นอยู่นะครับ ก็ให้คนได้ได้ที่ได้แวะลงไปเนี่ยจะได้ เห็นรูป ปั้นของท่านนะรูปปั้นของท่าน ซึ่งก็มีบริวารของท่านเยอะแยะมีคนเอามาถวายเพราะฉะนั้นการการบูชาหรือว่าการถวายบูชาเจ้าแม่เขาย้อยนี่นะครับ เผื่อบางคนผ่านไปผ่านมาจะแวะ นะครับเผื่อได้โชคได้ลาภได้พรได้ อะไรแล้วแต่นะตามวัตถุประสงค์ของการขอของแต่ละคน นะ ซึ่งหลวงพ่อ เคยพูดอยู่คลิปก่อนๆว่าในโลกทิพย์นะโลกเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เขารู้ทุกอย่างว่าเราต้องการอะไรแต่เขาให้ไม่ได้ถ้าไม่ขอเพราะฉะนั้นเราต้องขอนะครับ เราต้องขอและท่านจะให้ตามที่ขอหรือไม่ก็แล้วแต่บุญอะไรความสัมพันธ์ของแต่ละคนกันนะครับทีนี้เจ้าแม่เขาย้อยก็เหมือนกันนะครับ ว่ากันว่าถ้าจะถ้าจะ บูชาเจ้าแม่เนี่ยเขาเขานิยมถวายนะครับใช้คำว่านิยมถวาย จะเพิ่มเติมจากนี้ก็ได้แต่ส่วนใหญ่นะครับนิยมถวายพวงมาลัย นะฮะ ผ้าสี หรือถ้าไม่มีอะไรไปถวายนะครับ ปัดกวาดทำความสะอาดศาลท่านก็ชอบว่ากันว่าแบบนั้นนะครับ ปัดกวาดทำความสะอาดศาลท่านก็ชอบ นะ ซึ่งต่อมาเนี่ยนะครับ นอกจากจัดภูมิทัศน์ได้สวยงามแล้วเนี่ยถนนเนี่ยจะขยายเป็นถนนสี่เลนแปดเลนเนี่ย นะ จะทำเส้นทางให้ตรงจะให้โค้งนะจะไม่ให้โค้งอ่ะก็ทำไม่ได้นะครับเพราะไปทับพื้นที่ศาล นะก็เลยแก้ปัญหา นะ ต้องเวียนคืนที่อีกฝั่งหนึ่ง เพื่อขยายถนนจนทุกวันนี้เป็นถนนใหญ่แล้วนะครับถนนใหญ่นะที่ศาลก็ยังตั้งเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นถ้าขึ้นไปที่บริเวณศาลเจ้าแม่เนี่ยจะเห็นรูปรูปปั้นเจ้าแม่แล้วก็ประวัตินะครับเจ้าแม่เขาย้อย นะ ไป ขอพรขออะไร ก็ได้นะครับแล้วแต่ของแต่ละคน นะแล้วแต่บุญแต่กรรมของแต่ละคนแต่ว่าลุงบอกว่าขึ้นมายืนบนนี้สักพักนี่ และมองหันหน้าไปทางถนนเพชรเกษมเนี่ยจะเห็นวิวทิวทัศน์นี่สวยงามนะบ้านเจ้าแม่นี่ยืนให้ลูกหลานยืนดูนี่ ดูวิวทิวทัศน์ก็สวยไปอีกแบบนะครับรถวิ่งไปวิ่งมาแต่นั่นแหละหนวกหูนิดหนึ่งก็เสียงแตรรถนะครับรถทั้งรถใหญ่รถเล็ก นะก็ก็บีบแตรเพื่อบูชาหรือถวายทักทายเจ้าแม่นะครับเป็นการเคารพต่อท่านขอพรจากท่าน ท่านก็ชอบนะท่านก็ชอบ ซึ่งหลวงพ่ออย่างที่บอกแหละก็สิ่งที่เขานิยมถวายกันก็คือพวงมาลัยผ้าสีนะผ้าผ้าที่เป็นสีผ้าสามสีผ้าสีนะนะครับ แต่ก็มีส้มสูกลูกไม้ นะการถวายผลไม้ต่างๆนี่ก็สิ่งต่างๆต้องดูด้วยนะครับ ต้องเป็นผลไม้มงคล นะ น้ำเขียวน้ำแดงก็มีคนถวายนะครับ ก็ก็แล้วแต่ ของแต่ละคนก็แล้วกันนะชอบยังไงเราชอบอะไรท่านก็ชอบนั่นแหละ ลุงปอเคยตั้งสมมติฐานอยู่นะครับสำหรับถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะ สำหรับคลิปนี้ นะก็คงจะไม่มีอะไรมากนอกจากพาแวะข้างทางนะถนนเพชรเกษมถนนหมายเลขสี่นะขาล่องใต้ นะก็แวะ นะก็ขอให้พวกเราทุกคนจงโชคดีโชคดีและโชคดีกันทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตามหรือ subscribe YouTube ช่องลุงพอให้ลุงพอด้วยนะครับ สวัสดีครับ